เช็คขุมกำลังทางทะเลที่มีน่านน้ำติดกับประเทศไทย ประเทศมาเลเซียเป็นหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้านที่มีน่านน้ำติดกับไทยและมีแสนยานุภาพทางทะเลพอตัวไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าไทย หรือชาติใดในอาเซียน ประเทศไทยมีเรือฟริเกตนักฆ่าเรือดำน้ำปีศาจแห่งใต้ท้องทะเล ยิ่งล่าสุดรัฐวิสาหกิจอุตสาหกรรมอากาศยานอินโดนีเซียเสนอขายเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล แก่กองทัพเรือไทยนำเสนอสรรพคุณครบเครื่องในการทำสงครามเรือผิวน้ำถือเป็นการติดเขี้ยวเล็บกองทัพเรือไทยขณะที่ประเทศมาเลเซียก็มีเรือฟริเกตนักฆ่าเรือดำน้ำปีศาจแห่งใต้ท้องทะเลไทยเช่นกัน แต่ที่ มาเลเซียล้ำหน้าไปกว่าไทยนั่นคือล่าสุดกองทัพเรือ มาเลเซียเตรียมจะติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือผิวน้ำชื่อย่อ NSM ใหม่บนเรือฟริเกต KD J บัตเรือฟริเกตรุ่นนี้เป็นหนึ่งในสองลำของกองทัพเรือมาเลเซียสื่อที่เกาะติดข่าวการทหารของมาเลเซียคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นต่อต้านเรือผิวน้ำ Naval Strike Missile หรือ NSM จากบริษัทนอร์เวย์ระบบอาวุธปล่อยนำวิถี พื้นสู่พื้นใหม่นี้จะถูกรวมเข้ากับเรือฟริเกต KD J บัตอีกรุ่นหนึ่งซึ่งปัจจุบันติดตั้งด้วยแท่นยิงสำหรับอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นต่อต้านเรือผิวน้ำจากบริษัทฝรั่งเศสไปแล้วเช่นกันโมฮัมเหม็ด คาเลดบินฮาจี นอดิดรัฐมนตรีกลาโหมมาเลเซียได้เปิดเผยระหว่างการปราศรัยประจำปีของกองทัพเรือมาเลเซียว่ามาเลเซียจะติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นต่อต้านเรือผิวน้ำใหม่ บูรณาการเข้ากับเรือฟริเกต KD J บัตซึ่งเข้าประจำการในกองทัพเรือมาเลเซียตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 1999 เรือฟริเกต KD J บัตเป็นหนึ่งในเรือฟริเกตชั้นลิเคียวจำนวน2ลำที่ได้ถูกส่งมอบให้แก่กองทัพเรือมาเลเซียโดยอู่ต่อเรือบริษัทของอังกฤษและรัฐมนตรีกลาโหมมาเลเซียไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับระบบที่ถูกนำมาบูรณาการรวมเข้ากับเรือฟริเกตชั้นลิเคียว เพราะเป็นความลับของทางกองทัพ แต่แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับประเด็นนี้เชื่อว่าเรือฟริเกต KDJ บัตจะถูกติดตั้งด้วยแท่นยิงและอาวุธปล่อยนำวิถี พื้นสู่พื้นต่อต้านเรือผิวน้ำ NSM ที่มีอยู่ในคลังอาวุธอยู่แล้วที่ได้ถูกจัดส่งแล้วโดยบริษัทนอร์เวย์ อาวุธปล่อยนำวิถี NSM ที่มีในครั้งนี้ เดิมมีจุดประสงค์ที่จะติดตั้งกับเรือฟริเกตระดับจ่าฝูงนั่นคือเรือฟริเกตชั้น มหาราชาเลล่า เรือฟริเกตล่องหนของกองทัพเรือมาเลเซีย มูลค่าโครงการดังกล่าว130 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อจัดส่งอาวุธปล่อยนำวิถี NSM ที่ไม่ได้ระบุจำนวนนัดแก่กองทัพเรือมาเลเซียเพื่อใช้เป็นเรือตรวจการกำราบเรือดำน้ำหรือเรือพิฆาตที่คุกคามน่านน้ำมาเลเซียนั่นเอง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ